ต้มไก่แม่อีพิมพ์แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่แม่อีพิมพ์ค่ะเป็นต้มไก่แม่อีโบไปไหน
เนี่ย ไปไม่รู้ไปจริงอันนี้ไปจริง
ไป ถ่ายงาน แม่ต้องบอกว่าไปถ่ายงานพูดอย่างนี้ไม่ได้แล้วโบจะอยู่กับใครไม่เน้นสำเร็จเน้นหมั่นไส้
ตบยาโคใจจ้า ไปเลย
ทุกคนคะช่วยดูคลิปนี้กันด้วยนะคะเราตั้งใจมากค่ะ
กูว่าเมนูเนี้ยตั้งแต่ทำมาแย่สุด
ถ้าวันไหนทุกคนเห็นเราอัดข้างนอกแสดงว่าวันนั้นพวกเราไม่สนุก
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่เหมือนเฉาหลงว่ะ
หน้าตาติดลบถ้าลองคบจะติดใจนะแม่
ใช่แต่ชอบคณะฮ่องเต้มากเลย
ฮ่องกง
ฮ่องกง
น้ำปลาพริกชี้ปลารสมันจะเข้าเลยนะ
ก็นี่ไง
นี่ไง
นึกว่าไอ้นั่นก็ปล่อยก็ปล่อย
ลูกๆเอาทริคนี้ไปใช้นะทำตัวให้เละเทะที่สุดพ่อแม่จะได้ไม่ใช้
มีใครที่เกิดมีรักแท้กันบ้าง
นี่ไงฮะ
ใครกับใคร
เธอไงเธอไงเธอไง
ใคร ใคร นายแน่มาก
bowkanyarat เย้
ไฮ
และในวันนี้นะคะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bowkanyarat อีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆคือไม่มีปัญหาก็
ไม่
ชอบจะอยากมีปัญหาไงแม่เข้าใจปะ
เดี๋ยวต้มไก่เสร็จแล้วโบจะทำอะไรโบก็ไปทำ
ใช่คือเดี๋ยวโบมาเปิดคลิปให้แม่ไปต้มไก่ก่อนวันนี้เราจะต้มไก่แม่อีพิมพ์แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่แม่อีพิมพ์ค่ะเป็นต้มไก่แม่อีโบเอาแม่อีพิมพ์ไง
เนี้ย อุ้ย
เขามีแม่อีพิมพ์อันนี้โบแม่อีโบไงก็เดี๋ยวมอบหน้าที่นี้ให้แม่เพราะว่าตอนนี้รับใครเข้ามานักหนาก็ไม่รู้แล้วเรา
ไม่ได้ดูว่างบบริษัทของเรามีพอไหมตอนนี้ก็วุ่นวายอยู่เดี๋ยวขอย้ายของก่อน
เช้ามาเลยบ่อยพอกันไหม
ไม่รู้ป่ะเปลืองเพราะคนเนี้ยคนเดียวเลย
แม่ถ้าเขาฟ้องโบไม่แต่นิดนึงนะ
ไม่
โบฟ้องโบคืนนะ
ไม่ซ้อม
มาเอาเลยฮะ
โอ๊ย
อ๋อ
ทำไม
พนักงานใหม่มาอีกแล้วคือคนมันเยอะไปหมดอะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปสำหรับพนักงาน
บอ แต่ม้าไปแน่
ไปไหน
ม้าไม่อยู่2 วัน
แม่
ก็จริงๆอ่ะ
ทำแบบนี้ไม่ได้
พรุ่งนี้ไปแล้วไง
อุ้ย
เอ้าพูดผิดตรงไหนวะ
ไปไหนพูดให้จบ
เลขาไม่ได้รายงานเหรอ
พูดให้จบไปไหน
ไปกับแจ้
ไปไหน
ไปไม่รู้ไปจริงอันนี้ไปจริง
ไปถ่ายงาน แม่ต้องบอกว่าไปถ่ายงานพูดอย่างนี้ไม่ได้แล้วโบจะอยู่กับใคร
ตบยาพอใจจ้า
อยู่กับลุงสิ
จะซึ้งแล้วอุ้ยแม่อุ้ย
อย่านะ
ไปถ่ายงาน
ไปถ่ายงานกับบิวไปพรุ่งนี้ตอน 10 โมง
ก็คือแม่จะไม่อยู่4 กับ 5แล้วเราก็มีคนใหม่มาแทนก็คือลุงน้อย
ทำให้ดี
เอาเป็นว่าวันนี้เราจะทำไก่ต้มน้ำปลาแม่อีพิมพ์ซึ่งไม่เคยกินของแม่อีพิมพ์เลยรู้ป่ะแต่แม่พูดหนักพูดหนาเนี่ยให้แม่ทำให้ดูก็ได้ไก่ต้มน้ำปลา
ไม่อันนั้นไก่ใต้น้ำ
ไก่ต้มน้ำปลาใช่ป่ะ
ไก่ต้มปลา
ไม่ตอนนั้นที่มาบอกโบอะ
แม่อีพิมพ์ขายไก่ต้มน้ำปลา
มาพูดถึงไก่ใต้น้ำ
เหมือนกันป่ะ
จะกินไก่ต้มน้ำปลา
เหมือน
<laughs> เอาไก่ต้มน้ำปลาแม่อีพิมพ์มาแม่
ได้กันแล้วเดี๋ยวต้มให้
ก็เดี๋ยวให้แม่พาไปดูวิธีทำแต่แม่ต้องบอกอย่างละเอียดลุงน้อยด้วยช่วยกันสองคนเดี๋ยวขอย้ายพนักงานก่อน
ไม่มันยังไม่เห็นเลยไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไก่ต้มน้ำปลาแม่อีพิมพ์ที่แม่เคยบอกว่าต่างจังหวัดเขาขายกันเยอะที่เป็นสีเหลืองๆอ่ะ
อ๋อแล้วมันทำไมมีเห็ดอ่ะ
อ๋อโบทำคะน้าน้ำมันหอยกินคู่กันด้วยมีคะน้าน้ำมันหอยด้วยแล้วก็มีหยกมาใส่คะน้าน้ำมันหอยไง
แล้วนี่เธอทำอะไร
อ่ะอันนี้ต้องแช่อันนี้ทำอะไร
คือเหมือนการทำกับข้าวแล้วไม่มีใครรู้เลยว่า
ไม่
มันเกิดอะไรขึ้น
มาไม่รู้เมนูขอดูหน่อยได้ไหม
มานี่ไงไก่ต้มน้ำปลาอ่ะ
ขอดูแป๊บนึงเพราะว่ามันมีต้มหลายอย่าง
คือบางคนอาจจะคิดว่าเราวางแผนในการทำนะคะไม่นะคะเรารู้กันหน้างานไก่ต้มน้ำปลาเนี่ยแม่
ถ้าต้มน้ำปลาก็คือใช้แต่น้ำปลาอย่างเดียวไม่ต้องใช้อันนี้
อะไรที่มีอ่ะเราต้องใช้ก็ใช้ถ้าไม่ต้องใช้ก็ไม่ต้องใช้เนี่ยคะน้าน้ำมันหอยนี่
ไม่รู้เขาไม่ใส่ อ๋อแค่นี้เอาจบ
กระเทียมเจียว อ่ะจบทุกคนแม่เข้าใจแล้วเดี๋ยวแม่จะไปทำให้เรากินแล้วเดี๋ยวโบจะเข้าไปช่วยเป็นระยะระยะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ยังไม่เห็นไก่เลย อ้าว
นี่ไงไก่
ไปแล้ว
นู่น
ไก่อยู่ข้างในครับ
ตัวใหญ่จังเลยน้องน้อย อ่ะตัดเชือกแล้วเราแช่น้ำเลย มันแข็งนะ แต่ก็ต้มทั้งยังแข็งได้แต่ต้องล้างก่อนใหญ่มากเขาต้มกันตัวเล็กๆ5
นี่
โมงเย็นได้กินเปล่า เดี๋ยวเอาน้ำท่วมก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราต้มน้ำแต่เราไม่ได้กินน้ำปลาอยู่แล้วล่ะเรากินน้อย
ไก่ตุ๋น
เดี๋ยวเอานี้ปิดไว้ให้มันเดือดแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ไม่ ฝามันไปไหนมา
ฝามันไม่มีมาจากโรงงานไงหนูเอามันมาแต่หม้อฝาไม่ได้เอามา
ใครมีฝาหม้อส่งให้หน่อยนะ
หม้อแต่ละใบไม่มีฝาเลย
ฝาหม้อไม่มีอ่ะ
ต้องรีบใช้มันไม่ค่อยนี่แหละอันนี้สีดำนะ
เรานึกว่าใช้น้ำปลาต้ม
โอ้โหอัน
ฮะ
เรานึกว่าใช้น้ำปลาต้มนะ
นั้นเค็มมากเลยนะครับ
แต่ใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่งนะใส่หน่อย
น้ำปลาอย่างเดียว
แล้วไก่ต้มโค้กเป็นไง
เอาโค้กต้ม
ก็ใส่โคกลงไป
เอาไหมฮะมา
มีน้ำจิ้มปะ
มีครับ
เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเรามาทำกันแล้วก็เตรียมน้ำจิ้มเลยไหม
ได้
อ่ะเดี๋ยวเอามากระเทียมพริกมีแต่พริกแดงใช่ปะ
ได้ครับ พริกครับ
มีพริกเขียวไปซื้อพริกเขียวมา
อ่ะปนกัน
หอมน้ำจิ้มเพื่อนๆ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะพ่วงอะไรมาอะไรนักหนาในอ้วนเนี่ยมันพ่วงผักคะน้าผักกาดดองอะไรมาเนี่ย
ใช่ถ้าเป็นคะน้าน้ำมันหอยเอาไปลวก
แล้วมันกินกับไก่มันเข้ากันเหรอ
<laughs>
ไปไหนวะ
ครับต่อไปนี้ก็ใส่ไก่นะครับนี่ไก่เรามันเป็นโอ้โหตัวน้อยจัง ใส่ไงวะเนี่ย นี่เพื่อนๆนี่นะครับน้ำปลา
หมดนั่นแหละ ไม่เค็มให้มันรู้ไป
โรยลงไป
เป็นน้ำปลาอย่างเดียวเหรอ
น้ำปลาอย่างเดียวเดี๋ยวค่อยใส่พวกเครื่องปรุงเราต้มน้ำปลาไงปิดฝาเลย
นี่ นี่
เป็นไงขอดูเดี๋ยวมีปัญหานะ
ต้องมีมันต้องมีที่จับ
เดี๋ยวมีปัญหานะ ไหนขอดูหน่อยลุงน้อย
君の虜になってしまえばきっと。
โอ้ยอย่ามามุ้งหมิงมุ้งหยิง
มันก็ดูมันก็ทำ
อยากเห็นว่าเป็นไงอ่ะ
ต้มน้ำปลาไง
เป็นตัวเลยเหรอ
อ้าว
แล้วมันต้องใช้เวลาต้มนานประมาณไหนคะคุณแม่
30 นาทีค่ะแต่ไก่เราสงสัยจะเป็นชั่วโมงเพราะว่าตัวใหญ่ ที่เขาต้มกันตัวเล็ก
อ่ะแล้วในระหว่างนี้มีอะไรให้ทำคะ
นี่งานเยอะแยะเลย
มาสิมาจะช่วยกันงาน
คุณจะกินอะไรนักหนาเนี่ยคุณโบทั้งเส้นหมี่หยกทั้งผักคะน้าหอย
แม่พูดอย่างนี้โบเสียใจมาก
แล้วก็เจียวกระเทียมกรอบอีก
ผมไม่ได้คุยกันอีกแล้ว
มา
นึกว่าจะไม่เรียกละมาโบทำ
อ่ะโบหั่นแต่มาไปปั่นกระเทียมเจียว
แล้วอันนี้มาสิ
แล้วจะบอกให้เหมือนมาไหมแม่บ้านแ
แม่ถ้าแม่ไม่ไว้ใจใครแม่ก็ทำคนเดียว
ม่บ้านแม่เรือนอ่ะมันต้องเป็น
สมัยนี้มันเป็นยุคของเทคโนโลยีดิจิตอลเราใช้อินเทอร์เน็ตทำได้หมดเราแค่บอกสิริว่าหั่นคะน้าให้หน่อยสิริก็ทำให้ได้รู้ป่ะ
ระวังมันจะแปลไปอย่างอื่นมา
เวลาเขาจะมีอะไรเขาจะกดพูดอย่างเงี้ยพูดใส่ลงไปใช่ไหมแล้วตัวหนังสือจะขึ้นเองทุกคนรู้ป่ะเขาพิมพ์ว่าอะไรกรุณาทราบน้ำหนักส่วนสูงของทางร้านจะได้แนะนำเพิ่มเติมนะคะแม่ตอบไปเลยครับถามว่ามีของหรือเปล่าถ้ารอหลายวันก็ไม่เอาไอสัตว์
สิริเครื่องแม่คือทำงานหนักสุดโบบอกได้แค่นี้แหละ
โบใส่อย่างนี้เหรอใช่ป่ะ
มันจะปั่นมือเอาลุงน้อย
โอ๊ยตายแล้วจะกินอะไรล่ะลูกตัวอย่างก็มีให้ดู
อันนี้ ไม่เน้นสำเร็จเน้นหมั่นไส้
ไปเลย
ใจไม่นิ่งทำไม่ได้
ใจไม่นิ่งทำไม่ได้กับข้าวต้องใจเย็น
คะน้าต้องทำ
เวลามาทำบอกมาใช้ใจทำเลยนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยอะลุงน้อยทำไงอะโบเจียวกระเทียมให้ไหม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันนี่
ไม่ได้ เดี๋ยวไหม้
เดี๋ยวไม่
โบทำซีฟู้ดได้ไหม
ไปซีฟู้ดเลย
ไม่ได้
โอเคโบทำซีฟู้ดแล้วพริกขนาดเนี้ยนะซีฟู้ดอะ
ไม่เดี๋ยวแบ่งให้พอให้มึงเท่าไหร่มึงใส่หมด
อันเนี้ยไม่เหมือนทำรายการรู้ป่ะเหมือนอยู่กันในบ้านมันเป็นอย่างนี้จริงอะ
เอาสีเขียวบนไป
โบรู้ป่ะเกิดมาไม่เคยกิน
ใส่ทำไมเล่า มาแบ่งให้
รู้ป่ะว่าเกิดมาโอ
อันนี้จะไปทำกระเทียม้
ย
เดี๋ยวเอารากผักชี
รู้ป่ะว่าเกิดมาไม่เคย
ไปนี่หน่อย
ไม่เคยกินไก่นี่เลยเว้ยไก่ต้มน้ำปลาแต่มีคนบอกว่าอร่อยกินแบบจิ้มกับซีฟู้ดอะนี่ไปด้วย
เอาเขียงมา
ตื่นเต้นว่ะแม่ทำบุญบ้านลุงน้อยเอาเพื่อนมาบ้านทำบุญบ้านอะเอามาขนของกินไปให้หมดเลยของกินเยอะ
ร้อยเรียก70 กว่าคนเนี่ยร้อยเรียก70 กว่าคนเนี่ย
ไม่ได้มาทำบุญบ้านมาปล้นกันแล้วนะอย่างนั้นอะ
ไป
ไม่เอานี่ไปด้วยใส่รากผักชีจะหอม
บางทีเพื่อนๆบอกว่าโบต้องช่วยพ่อแม่บ้างอย่างเงี้ยโบไม่รู้โบจะทำอะไร
แต่ถ้าพรุ่งนี้มาไม่อยู่มาไม่เห็นแล้วไป
เวลาที่เราทำซีฟู้ดสิ่งที่ต้องมีคือพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีค่ะใส่ลงไป ลุงน้อยโบทำไม่เป็นอะ
กด
อ๋อถูกแล้ว
ซีฟู้ดในแบบที่ถูกต้องคือ1ค่ะใส่ผงชูรสค่ะอย่าเยอะมาก2ค่ะน้ำปลา ใส่หมดเลยนะคะผมไม่เข้าใจเวลาเราทำซีฟู้ดกันเราทำให้ใครกินบ้างวะ เราทำกันเยอะมากเลยนะ
เรายังแช่เลย ในตู้เย็นอ่ะ
ใส่มะนาวหมดเลยค่ะ
เป่า
เยอะอยู่นะมันเล่นนะอุ้ยตายแล้วแม่ด่าแน่ครับลุงน้อยขอน้ำปลานะครับโดน
แป๊บเดียวเสร็จแล้วดิเห็นไหม ไม่ต้องมานั่งปั่นแล้วเนี่ย
แล้วไม่บอกอ่ะจะได้ไม่ต้องทำงั้นอันนี้เก็บไปกินคลิปอื่นกินอันนี้ก่อน
ยังมีอีกนะ
มึงเกลียดหน้าลุงน้อยอ่ะ
ยังมีอีกนะยังมีอีกนะเฮ้ยโบชิมตัวนี้ก่อนดิอร่อยแล้วยิ่งเย็นยิ่งอร่อยอ่ะ
เซ็งแล้ว
แต่นี่มันหลายเป็นสัปดาห์เลยนะลุงน้อย
เราไม่ชิมเองด้วยนะ
เราจะถ้วยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
คือน้ำที่พูดทำให้ใครกินบ้างอ่ะมันเป็นศึก อร่อยเชื่อพี่ถ้ารสดีเห็นอยู่นะคะดิฉันใช้รสดีเป็นว่าเล่นเลยขอโทษค่ะผงชูรส
เอาล่ะ นี่ไง ใส่รากผักชีเพื่อความหอมใส่ไป
ร้านเดิมปะ
ใส่เกลือนิดนึง ก็ใส่น้ำมัน เวลาเราจะลวกผักให้กรอบ แข็ง
ความสุขของแม่คือการทำอาหาร เพราะฉะนั้นเราจะไม่ขัดความสุขแก
แหมใส่ผัก
อ่ะน้ำใส่
จ้ะใส่น้ำ ใส่น้ำแข็งเลย
เอาไม้คีบไหมฮะ
ไม่ทันละ ไว้ลวกหมี่
ตอนนี้นะคะ ไก่ของเราต้มมาได้กี่ชั่วโมงแม่
ตั้งแต่บ่ายสองอ่ะ
ตอนนี้ 4:30
4:30คือ
2 ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าใครจะทำไก่ต้มน้ำปลานะ
ไม่คือ
บอกก่อนว่าต้องต้มนานนะ
ไม่แต่ตัวไม่นานแต่
ว่าต้มถ้าต้มไม่นานไม่ได้เลยนะจริงๆนะเพราะว่าถ้าต้มไม่นานเนี่ยคือกินไม่ได้เพราะมันจะไม่เหนียวอะไร
แต่ตัวของเรามันใหญ่ไง
เขาต้มกันตัวแค่นี้อ่ะบอขึ้น
ตัวเรา เอาขึ้นยังไงอะไม่กลัวน่ากลัว มีคอด้วยเหรอเพชรแล้วมันไม่เอาคอออกอะแม่
ไม่มันมาอย่างนั้นก็ไปอย่างนั้นน่ะ
มาทั้งตัวเลย
มันเหมือนไหว้เจ้านะ
เออเดี๋ยวก็รู้
ไม่เอาคอออกเหอะไม่ถ้าไม่เอาคอออกมันเหมือนไหว้เจ้าจริงเอาคอออก
ไปตัดตอนนี้หมอกขึ้นมาก่อน ไก่บ้าน1 2 3ชุบไม่มีอะไรแข็งแกร่งเท่าเราอีกแล้วโจ๊ก โอ้โหไม่ต้องมี
และตอนนี้นะคะเราจะทำจัดการจัดจานกันแล้วนะคะเราจะทำแบบนี้ก่อนนะคะ
ไม่มีกระเทียม
มาเอานี่ไหม
มากันไม่ให้มันติดกันเท่านั้นเอง
สวยงามมากเลย
มันจัดใหญ่กับแม่เลยอะ
แปลว่าอะไรแม่
แล้วช่องนู้นลอยอยู่อะไม่ได้พักอะ
นี่อะไร
อ๋อแกคลอดลูกยังไงให้ลูกกลายเป็นยูทูบเบอร์หมดเลย
ช่องดี โอ้โหแล้ว
เดี๋ยวเราถ่ายนี้กันเสร็จอะไปงานช่องแจ้ต่อนะรู้ป่ะแล้วพรุ่งนี้แม่ก็คือต้องเดินทางไปต่างจังหวัดกับแจ้2 คืน
มาไม่อยู่แค่2 วันน่ะไอ้อ้วนมันถล่มมาเลยอะ
คือวันนี้อัดประมาณ3งานแต่ว่ายกเลิกอีกงานหนึ่งแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตายกันก่อนไม่ไหว
โอ้ แล้วบอกว่าไม่มีเงิน
นี่แน่
เมนูอะไร
อ๋อขนมจีนเนี่ย
เดี๋ยวระวังเขาต้องอุ้มอย่างนี้
แม่จะบังกล้องบอยอีกแล้วแม่ไม่หันข้างได้ปะ
นี่อ่ะ
เออไม่หันข้างแม่
โอ้ย
เอาหัวออกประตู
คุณน้อยไปเอาทูบมา
เมนูนี้มันเป็นอย่างนี้วะ
เออนี่แหละ
แม่ลาดครั้งเดียวลาดครั้งเดียว
ไม่ได้นะ
แม่ก็รีบเกินเขารอได้ 6 โมง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้รีบอันนั้น
อย่าบอกนะว่าอันนี้เอาลงไปโดนน้ำมันแล้วอะ
เปล่าไม่โดน
ไม่โดนครับไม่โดน
นี่อย่างนี้
โรยด้วยกระเทียม
เออแค่นั้นน่ะเหมือนละอย่าโรยหมดนะเปลือง
ไป
น้อยไปจัดโต๊ะไหม
จัดแล้วเนี่ย
ให้น้องนะ
ไม่วันนี้นั่งกินข้างนอก
ฮะเอาหน่อยเถอะ
ข้างนอกไม่เอาถ้าข้างในต้องสนุกนะ
สนุก เดี๋ยวไอ้หนุกเลย
ข้างบนนี้ราดอะไรอ่ะ
ไม่ต้องลาดพอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จะเก็บอย่างเดียวเลยคือมันสวยนะเว้ยแต่บอกว่าบางทีอะของบางอย่างมันไม่ควรจัดจานเนี่ย
เหลืออย่างเดียวเลย
ไม่แค่ คิดถึงอะไรรู้ป่ะ ทุกคนคะช่วยดูคลิปนี้กันด้วยนะคะพวกเราตั้งใจมากค่ะ
ว่าเมนูเนี้ยตั้งแต่ทำมาแย่สุด
ถ้าวันนี้ไม่ตลกเราโดนย้ายออกไปข้างนอกนะ
ไม่ตลกไป
1 2 3ตลก
เฮ้ เอาเร็วๆกินก่อน
อันนี้นะคะก็คือ
คะน้า
คะน้า
ฮ่องกง เป็นไงกรอบไหม
อร่อยอ่ะแม่
เออมันอร่อยรสบอกแล้วรสชาติมัน
อร่อยปะมีใครกินไก่ยัง
หอม
ไม่กินผักก่อนดิ
ดูดิ
หอมมากอ่ะ
หลุด
กำลัง
รู้ปะต้องกินกับข้าวมีข้าวปะ
นี่กิน
อ๋อลืมกินกับเส้น
เฮ้ยแต่มันหอมนะหอมซีอิ๊วหอมน้ำปลาแบบเฮ้ยทำเป็นเล่นนะ
หน่อยนึง
โอ้โห
กรอบเลยมวย
ใช่มันกรอบเพราะเราแช่น้ำแข็งเนี่ย
และคะน้านี้เป็นน้องพ่อหรือน้องพี่ฮะ
คะน้าเป็นน้องเนาะ
น้องพ่อ
น้องพ่อ
อ๋อถ้าคะน้านี่คือ
นี่
น้องแม่
น้องแม่
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยมากไม่กินกับอีเส้นนี้โคตรอร่อยเลยอ่ะ ตอนแรกก็ทำอะไรวะ ทำเป็นเหมือนข้าวมันไก่
โหโคตรอร่อยอ่ะ
เออ
กินตัวไหนก่อนนะตัวทีไข่
อันนี้อร่อยมาก
กรอบนอกนุ่มใน
แล้วมันหวานฮะ
น้ำมันหอยเอาไปทำอะไรมาแม่
มาซื้อมาขวดนึงก็เทแล้วก็ไปผัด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 แล้วก็ปรุง
ปรุงยังไงใส่อะไรบ้าง
ใส่ทุกอย่างที่มีอยู่น้ำตาลน้ำปลาอะไรพวกนี้
แล้วรสชาติเนี้ยเรานึกถึงที่วันที่ไปกินเซ็นทรัลวันนั้นอ่ะ
อันนี้อร่อยมากเลย
อันนี้คืออร่อยมาก
แม่รู้ว่าโบไปกินของขึ้นห้างอ่ะอันเนี้ยใบใหญ่นะ
4-5 ต้น
อ่ะให้10 ต้น150 บาท
โอ้โห
เนี่ยแค่อีกขนาดเนี้ย
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
อร่อย
แต่แค่จะบอกว่ามันแพงนะเถอะ
อ๋ออันนี้คะน้าฮ่องกงเราแพงอยู่แล้ว
ไม่ได้เหมือนคะน้าธรรมดาเหรอ
เขาเรียกคะน้าฮ่องกง
ไม่แล้วคะน้าธรรมดาที่เรากินแบบผัดคะน้านี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่คนละอย่างกันอันนั้นคะน้าไทยปลูกในไทยอันนั้นนะอันนี้เขาปลูกที่ฮ่องกง
จริงปะ
จริงป่ะวะเนี่ย
ไม่นั้นเราซื้อ150เหรอจาน
150โบเห็นอยู่
ไม่ใช่250นะ
150สูงถ้า250เกินไปหน่อย
รสชาติมันอยู่ในตัวของมันอ่ะ
วันนี้ไม่อยากออกไปข้างนอก
โคตร
เออ
ถ้าวันไหนทุกคนเห็นเราอัดข้างนอกแสดงว่าวันนั้นพวกเราไม่สนุก
จับดีๆจับดีๆนี่จับดี
ๆขา
แม่ไปข่มเขาทำไมอ่ะ
แม่ดูทีทำงี้ดูทีทำแบบเธอหลงอ่ะดูทีเธอทำงี้ง้างออกมาง้างออกมา
มันหลุดแล้ว
ไม่เป็นไรมันหลุดมันเปื่อย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
เหมือนเธอหลงอ่ะ ไปเลยดูทีกัดแล้วกระเด็นเลยฉีก
แม่ก็เกินไปไม่ใช่แอดโฆษณาเนาะ
นั่นล่ะเขากินอย่างนี้เลยจะหลง
ไป
จิ้มไหม
ความจริงถ้ากินกับข้าวโคตรแซ่บอ่ะเอามาพันกับไอ้นี่
อร่อยจริงฮะ
จริงเหรอ
อร่อยจริงนี่อร่อยจริงฮะ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
จิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด
ใช่ใครทำแม่โบค่ะ
อร่อยจริงฮะ
เขากินกันยังไงตรงนี้
อย่าไปกินนี่
เอาไหมเอาขาไหม
เอาขาข้างนอก
จะเอา คะน้าฮ่องกงโคตรเลย
รู้ป่ะถ้าไม่จิ้มก็อร่อย
นี่เป็นดุ้นเลย
ล่วงนะล่วงนะ
โอ้ทำดี
อร่อยฮะ โอ้วันนี้ของอร่อยเลย
หน้าตาติดลบถ้าลองคบจะติดใจนะแม่
มันติดลบยังไงเราเห็นก็สวยดีนะ
มันน่ากลัวไง
อ๋อคือบ้านนี้เขาไม่ค่อยกินอะไรที่เป็นตัวนะฮะคือเวลาถ้ากินไก่ก็คือไก่ก็จะไม่เป็นตัว
ใช่ บ้านเราไม่กินอะไรที่เป็นตัว
เพิ่งครั้งแรก ผมไม่เอา พูดไปเรื่อย แต่ชอบคณะฮ่องเต้มากเลย
ฮ่องกง
แพทหยุดเลยเพิ่งรับนะงาน
รับมาเรื่อยๆค่ะคนเขาสามารถติดต่องานพวกเราได้นะคะถ้าเกิดอยากเห็นพวกเรามีความสุขกันแบบนี้ ที่นี่เลยค่ะปิ้งตอนนี้พวกเรามีศักยภาพพร้อมทำงานตลอดเวลาเลยค่ะตื่นขึ้นมาคืองานเลยแล้ววันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นก็คือโคซี่และน้ำปลาร้าคุณโบค่ะ insert ให้หน่อยนะคะเอารูปขึ้นมาด้วยค่ะว่าโคซี่ตอนนี้คือดีมากๆเลย ดูจะกินอะไรเข้าไปทำไมกรอบ
คะน้า
นี่กรอบขนาดนี้เลยเหรอไก่โคตรอร่อยเลยวะกินอย่างนี้ไม่อ้วนเนาะไก่อะ
ถ้ากินเยอะๆมันก็อ้วนอ่ะ
นี่ข้าวมันไก่เนาะ
น้ำปลาพริกที่ปลารสมันจะเข้าเลยนะ
ก็นี่ไง
ที่ปลารสอยู่อย่างนี้แล้ว
เนี่ยน้ำปลาที่พะโล้เราทำอะไรก็หอม
แต่โรงงานหอยเป๋าฮื้อพวกผมเห็นแล้วนะมา
อยู่แถวพระราม 3
เป็นยังไง
ก็เป็นบ้าน
เป็นหอยเป่าฮื้อเป็นคือเป็นหอยใช่ไหม
ไม่หอยตัวเป็นตัวใช่ปะที่เป็นกระป๋องอะ
ดูไม่เห็น
ยังไม่ได้เข้าไปครับเห็นแค่ป้ายโรงงานเขา
ไม่ชื่อมันอะหอยอะคือหอยอะไร
เป่าฮื้อ
เป่าฮื้อมันอยู่ในกระป๋องนะ
เขาเอาหอยเป่าฮื้อมาทำน้ำปลาโบเจอโรงงาน
อ๋อโรงงานนึกว่าไอ้นั่นไอ้กระป๋อยกระป๋อย เคยเห็นไหมหอยเป่าฮื้อที่มันอยู่ในขวดดองอ่ะ
เธอต้องบอกว่าเจอโรงงานน้ำปลา
มันนึกเป็นภาพอย่างนั้น เห็นไหมไม่อีตอนให้อ้วนไปปอกอะเชื่อไหมมันปอกออกหมดถ้าให้อ้วนปอกไม่ได้กินอย่างนี้หรอก
มันโบปะ
เออ
คือเหลือแต่ก้านใช่ไหมฮะ
ใช่
ผักหาย
มันบอกหยุดเลย
เอาจริงนะลูกๆเอาทริคนี้ไปใช้นะทำตัวให้เละเทะที่สุดพ่อแม่จะได้ไม่ใช้ <laughs> อาจจะดูแย่ในสายตาเธอ
อนาคตอะโบมีครอบครัวโบก็ต้องทำให้ครอบครัว
โบจะอยู่กับครอบครัวนี้ทำไม
มาก็ไม่ได้อยู่กับโบอีกนานนะ
โอ้ย
กินเดี๋ยวเขาตบมือแล้ว
มาตบปากก่อน โอ๊ยตบปากตัวเองก่อนแม่ตบจริงแม่ตบแล้วตบแล้วโยนออกไปด้วย
ตูดตูด
ตูดมันนะ
ตูดมัน
นะตูดใช่ไหม
ตูด
เขากินลงได้ไงวะตูด
ตูดอร่อย
ตูดอร่อยนะบ้านจะโคตรชอบไปตูด
ไม่แล้วตูดใหญ่มากลุงไว้โชว์
นี่
ตูดเหมือนคอกี้อ่ะ
ไม่
หายเลย
น้ำจิ้มเนี่ยเดี๋ยวเหลือแล้วไปผสมในตู้เย็นนะพี่น้อย
น้ำจิ้มอร่อย
มันทำเยอะจังอ่ะ
วันนี้น้ำจิ้มอร่อยมาก
ปรุงไปปรุงมามันเยอะ
น้ำมันต้องน้อยกว่านี้ให้มันแบบเข้มข้นอ่ะทำนะ
ใครจะเหมือนแม่ใครกินไม่ได้เลย
ไม่เรารู้แล้วว่าเค็มแต่เราต้องแก้ไขไงอะไรที่สิ่งที่เราไม่เคยทำอ่ะเราต้องแก้ไขให้ดีขึ้นไม่ใช่ให้มันแย่ลง
แล้วคือน้ำจิ้มกับไอเห็ดหอมเนี่ยฮะน้ำมันหอยเนี่ยอร่อยมาก
อร่อยไหมจากใจเลย
วันนี้อร่อยเลยฮะนี่นะฮะไก่ชุบกับซีฟู้ดแล้วก็น้ำมันหอยฮะ
เอาหน้าขึ้นมาตู
นี่ครับ
ได้
กรอบอ่ะ
อืม
เอาจริงนะ ถ้าม้าต้มนานกว่านี้มันแทบจะไม่ต้องแบบเคี้ยวเลยอ่ะ มันไหลลงไปเลยอ่ะ กระดูกหลุดหมดเลยอ่ะ เนี่ยจิ้มอย่างเงี้ย
พ่อทำเลยเนาะ ชอบมากเลย
หมูต้ม
หมูต้มไก่ต้ม
จิ้มนี่นั่งรอกันเลยอ่ะ
มันอร่อยจริงๆนะสมัยก่อน
แต่เมื่อก่อนนี่คือไม่น่าจะใช่ไก่นี้ป่ะฮะน่าจะเป็นไก่บ้านไก่บ้าน
มันเหนียวอ่ะไก่บ้านเหนียวมากอ่ะ
เหนียว
ไก่บ้านอ่ะ อร่อยนะ
ต้องใช้
แต่ว่า
ไก่สาว
มันจะมีหลายนี่นะ
ไก่สาว
เออ
กำลังกินเลยอ่ะ
ที่เธอกินอ่ะเป็นไก่บ้านไก่ดำเนื้อดำมันจะ
โบไปงานทำบุญบ้านแม่กูดีอ่ะ
ไม่บ้านพี่
บ้านพี่อ่ะแล้วเขาเนี่ยเขาทำแกงเขียวหวานไก่ดำไก่บ้านดำโอ้โหเหนียวแบบกินไม่ได้เลยอะแต่เขาคงอร่อยกันนะแต่โบกินไม่เป็น
แม่เขาชอบกันไงมันได้เคี้ยวได้แบบ
ไม่มันเหนียวมากเลยนะ
ใช่แต่เธอเคยกินแค่ไก่นี้มาไงแต่เธอไม่เคยกินไก่บ้านไง
ไก่ดำเขานิยมไปทำอะไรรู้ป่ะตุ๋นยาจีน
แล้วกินเหรอ
แม่อาม่าทำให้
อร่อยปะ
อร่อยนะตุ๋นยาจีนอ่ะ
โอ้นี่มวย
ก็เกินไปหน่อย
อืม
ครับผม
เต็มปากเลยอะโอ้โหนุ่มไหม
เห็นหน้าตาอย่างเงี้ยรสชาติมันไม่เบาเลยนะ
ใครเขาคิดว่าแม่เมนูเนี่ย
ชาวบ้าน
โบไปแถวการอ่ะโบจะเอาสักกี่ร้านอ่ะ
เออที่ห้อยอยู่นะ
ต้มน้ำปลาหมดเลยเหรอ
เออแต่มันเหนียวหน่อยๆนะ
ใช่เขาไม่ต้มอย่างนี้
ไก่บ้านเหรอ
ก็ไม่เชิงบ้านหรอกไก่บ้านไม่กล้ามาขาย
ไก่เออมันแพงมันแพง
มันแพง
แล้วอันนี้ไก่อะไร
ไก่เลี้ยงอ่ะไก่
ไก่เลี้ยงคือที่เขาเพาะเพื่อเอามาฆ่า
เนื้อใช่
เพลงเนี้ยชอบมากเลย
ร้องดัง
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ
รออย่างนี้จุดหมาย
ๆสรุปใครชอบอ่ะ
คือมันเพิ่งได้ยินไงคือม้าอยากถามทุกคนว่ามีใครที่เกิดมีรักแท้กันบ้าง
โบ
นี่ไงฮะรักแท้
ใคร
กับใคร
เธอไง
ใคร
เธอไง
ใคร
เธอไงนี่ไงฮะรักแท้ นี่ไงฮะรักแท้
ยังไม่ได้ถามเลยไล่ไปก่อนนะ
จะอ้วก
รักแท้คืออะไร
รักแท้แพ้มือที่สอง
เอาดีๆนี่ไม่เล่นนะ
รักแท้แพ้ระยะทาง
รักแท้ก็คือว่าสัญญากันว่าจะกลับมาอยู่เขาอีกคนนึงจะรออีกคนนึง
อ๋อ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ อย่าสัญญากันอย่างนั้นนะ
คือข่าวตอนนี้ของคุณตากับคุณยายอะทำให้มาน้ำตาไหลเมื่อคืนนี้แบบ
เราก็ดู
คือตากับยายค่ะแต่งงานกันแล้วสัญญากัน แต่งงานกันได้กี่วัน 54 ปีอะ
สรุปใครดูเนี่ย
ดูทุกคนเลย
ดูหมด
คือแต่งงานกันตั้งแต่เริ่มสาว แล้วอยู่ดีๆ ผู้ชายอ่ะต้องไปออกไปรบ
อ๋อ
ออกไปรบ
เหมือนเห็นแต่ไม่ได้ดู
และสัญญากับยายว่าจะกลับมาให้ยายรอ
แล้วยายรอไหม
เขาบอกเขากลับมาแล้วแต่เขาไม่เจอเขาก็เลยตัดสินใจแต่งงาน ผู้ชายแต่งงานเสร็จแล้วคุณยายอ่ะ
พอเจอคุณตาเขาแบบ ทำอย่างนี้เลยนะแบบทำอย่างนี้เลยแบบ ให้รอแล้วแบบตาไม่เลยได้มาแล้วไม่เจอแต่ตาแต่งงานไป
เราก็ยังไม่เข้าใจว่า
ผู้ชายอ่ะให้รอ
แล้วผู้ชายกลับมาไม่เจอผู้หญิงผู้ชายเลยแต่งงานแล้วผู้หญิงมา
ใช่
แต่งงานมา
เจอผู้ชายอีกทีตอนไหนตอนแต่งงานเหรอ
ตอนแต่งงานแล้วมีลูกแต่บ้านหลานเต็มเมืองอันนี้
แล้วยายเสียใจคือยายมาเจอตอนไหนอะ
ยายเจอตอนแก่แล้วยายก็แบบเสียใจมากเลยแบบว่าทำไม
ทุบ ไม่รักษาสัญญาเอาแล้วยายเขามีแฟนไหม
เออ ไม่มีก็ให้รอ
เขา
โอ
อ่ะ
รอ
้จริงเหรอ
ก็บอกให้รอก็รอดิ
เชี่ยแล้วยายอายุเท่าไหร่เหรอ
แก่เลย
โอ้แบบ
อุ้ยเสียใจอะ
ก็ยังรออยู่ทุกวันใช่ไหม
รอทุกวัน
โอ้ดูทุกคนเลย
อุ้ยน้ำตาจะไหลอะ
รอจน
ว่าเขาดูทุกคนเราถูกแล้ว
ใช่เขาดูทุกคน
ถ้าเราไม่ถูกเนี่ยเขารู้หมดนะ
เราไม่ถูก
คือถ้าใครไม่ดูข่าวเนี้ยถือว่าตกข่าว
อ่ะโบตกค่ะ
เพราะว่ามีทุกช่องเลยทุกช่อง TikTok เลย
เราก็ไม่ได้ดู
จริงเหรอแล้วยายตายอ่ะแล้วผู้ชาย
มาดูตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย
แล้วแฟนผู้ชายยังอยู่ปะ
อยู่แต่ยายตายรอจนตายเลย
ไม่ได้รักแท้นะอย่างเงี้ย
รักแท้สำหรับยายไง
เอ
เออรักแท้กับยายไง
อยายเขาแบบ ยายรักอะแล้วผู้ชายไปไหนไปรบเหรอ
ไปรบแต่งงานกันได้4 วันแล้ว4 เดือนอะ สอบมีเลข4
วันเดียว
เออเฮ้ย4 วัน
อ๋อแต่งงานกับยายได้
ใช่ ตั้งแต่สาวๆอะแล้วก็ออกรบเลยแล้วก็จับมือกันแล้วก็หลุดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ตาก็ไป
มาดูทุกขั้นตอนเลย
มีตอนจับมือด้วยเหรอ
มีเข้าไปโบกไปบ่ายกันอย่างงี้แบบ
เอาดี
ใช่เขาชอบภาพที่แบบเอาภาพให้ดูอ่ะ
แล้วยายอ่ะเลี้ยงแม่ของสามีอ่ะจนกระทั่งแม่สามีจากไป
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
แล้วก็เอารูปมาดูคือยายอยู่อายุยืนมากเลยแล้วก็เอารูปมาดูแบบปัดปัดปัดแบบนี้แบบ
เอ้าแล้วสามีเขาไม่รู้เหรอว่าแม่เขาอยู่ไหนคือเขากลับมาแม่เขาก็ตายแล้วเหรอ
อันนี้ไม่ได้กล่าวถึง มาดูมาแค่นี้คือแม่สามีเสียไป
แม่แม่เล่าไว้แป๊บเดียว
ไก่หมดแล้ว
นายแน่มาก
โบอ่านกลับมาหายไปแล้ว
เอาให้จบเรื่องก่อนสุดท้ายยายก็ต้องเสียรอตาจนเสียเลยอ่ะ
โหแป๊บเดียว บทสรุปแล้ว
เขากอดกันแล้วก็แบบคือเขาจับกันยังไงอยากจับอ่ะ
นั่นไหนบอกดู
ก็ดูอยู่ไงจะจับให้ดูว่าเขาเจอกันยังไง
เอาแล้วไม่จับอ่ะ
โอ้เปิดหมดเรื่องนี่เจอกันแล้วยายถามว่าทำไมไม่รอเนี่ยเขาร้องไห้ตาน้ำตาท่วมจอแล้วดูยาย ทุกคนน้ำตานองเลยแล้วม้าเมื่อคืนร้องไห้เลย
คุณยายรอคุณตา54 ปีโอ้โหโคตรนานเลย
คือข่าวเนี้ยดังมาก
ทำไมแม่แกเปิดมาแล้วแกเจอเลยว่าแกไม่ได้ save นะเว้ยแกเปิดมาแล้วแกเจอ
ไม่ว่าแกจะหาอะไรอะคือเหมือนสิริรู้ใจแกมากอะ
รู้คือเป็นนี่กันแล้วอะรู้สึกสนิทกันมาก
เธอไม่ได้กินข้าวแล้วสิ
โอ้โหโคตรอร่อยอ่ะ
แม่มันไม่ได้หมดแค่ไก่นะเว้ยสุดยอดอ่ะสุ
หมดทุกอย่างอ่ะลูก
เธอมีรักแท้ไหมสุ
เออไง
มาคุยกันเรื่องรักแท้ไหม
แม่ดูสุธีตอบดิ
ไม่สุธีอย่าเพิ่งแน่ใจนะ มันมีเราต้องไปไกล
แล้วนี่ลูกสาวเขานะเนี่ย
ไม่มาเดี๋ยวพูดถึงเรื่องรักแท้อะโบเคยมีไหมโบเคยเจอไหม
รักแท้
ทำไม
ไม่ทุกคนอาจจะต้องมีอดีตและปัจจุบัน
มีอยู่แล้ว
อ่ะใครอ่ะ
ก็ปัจจุบันเป็นนี่ไง
แต่ก่อนที่ยังเรียนอยู่อ่ะมีไหม
เคยอยู่
ยังผูกพันกับใครไหม
มันไม่ใช่ว่ารักแท้แม่มันคือแบบ puppy love อะ
ก็คือรักจริงๆแหละแต่ณช่วงเวลานั้นป่ะ
เออแต่ม้ามีนะ
นี่ยังคิดถึงคนนั้นอยู่เลย
ม้าก็มี ไม่มันก็มีทุกคนแหละแต่ว่าจะแท้แค่ไหนเท่านั้นเองแท้มากๆอะหายาก
แล้วไงต่อแม่
ก็สงสารคุณยายแหละ
สงสารมากเลยอะ
ก็บอกให้รอก็รอไง
โอ้โหแล้วรอ
จนโอ้โหรอจนรอไม่ไหว
แม่รู้ป่าวว่าโบจำคนที่โบเคยเรียนด้วยตอนเด็กๆได้ถ้าโบเดินผ่านอะโบคนจำได้เลยแต่โบแค่จะจำชื่อจำอะไรไม่ได้แต่ว่าจะจำได้ว่าอุ้ยไอ้นี่มันคือไอ้นั่นนี่หว่าอะไรเงี้ย
จำไม่ได้มันจำไม่ได้เพราะว่ามันเปลี่ยนไปคนเรามันเปลี่ยนไปเยอะ
มีเรื่องเล่าเหรอหมา
มีอีกเรื่องหนึ่งนะ
เก่งมาก
เรื่องอะไร
เอาอีกไหม มีพระกับเณรกำลังพายเรือจะข้ามฝั่งแล้วตอนนี้มีจระเข้ตัวใหญ่
โอ้ยของจริงปะเนี่ยเรื่องจริงปะ
ไม่รู้ก็มาดูมาไม่การ์ตูนอันนี้เป็นแบบสำรองภาพมาไง
จำลองแม่สำรองภาพ
เณรนะพายเรือแล้วให้พระอาจารย์นั่งเสร็จแล้ว
มีจระเข้ตัวหนึ่งอ่ะกระโดดน้ำตามมาตัวใหญ่มากเลยจระเข้ตัวเนี้ยแล้วเณรอ่ะบอกพระอาจารย์ว่ามีจระเข้มาอะไรประมาณนี้ก็จะบอกพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าพายเรือต่อไปไม่ต้องสน
เขาตามมาจนกระทั่งถึงฝั่งเสร็จพระอาจารย์ขึ้นฝั่งแล้วก็ไปปรากฏกลางป่าเลยเณรน่ะก็นั่งสมาธิแล้วก็แบบได้ยินแต่เสียงจระเข้เรียก
จระเข้พูดได้เหรอ
มันเป็นความรู้สึกอะว่าเรียกเรียกแล้วตอนนี้
ชาละวันเหรอ
ไม่ใช่ชาละวันอันนี้เป็นจระเข้จริงๆพระอาจารย์บอกว่าไม่ต้องสนใจนั่งสมาธิต่อไปแต่แล้วก็สักพักหนึ่งพระอาจารย์ก็เลยถามจระเข้ซึ่งมาอยู่ใกล้ๆถามว่าท่านต้องการอะไรตามเรามาทำไมจระเข้ก็เลยพูดว่า
แกเป็นใครจับฉันมาทำไม โอเคขอโทษค่ะ
จระเข้ก็เลยบอกว่า
ทุกข์ทรมานเหลือเกินช่วยหน่อยเถอะเพราะว่าผลกรรมที่ทำมาก็คือทำกรรมมาเยอะแยะถึงได้เกิดมาเป็นจระเข้อยากได้บุญอยากให้ท่านได้ปลดปล่อย
พระอาจารย์เลยบอกว่าจะนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตาให้ละกันเพราะว่าช่วยอะไรไม่ได้มากมันเป็นผลกรรมที่โยมที่ท่านทำเอาไว้ก็ต้องได้รับกรรมจระเข้ฟังเสร็จแล้วก็เลยขอบคุณพระอาจารย์แล้วก็ลงน้ำไปแล้วก็หายไปตั้งแต่วันนั้นไม่มาอีกเลยแล้วมีอีกเรื่องนึงต่อเลย
สั้นเกินเรื่อง
มีทหารสองคน
เข้าเวร
แล้วตอนนี้มีทหารอีกคนนึงขับรถมาจอดอันนี้เรื่องจริงนะผู้ชายคนนี้ขับรถมาจอดปุ๊บเพื่อที่จะขึ้นไปบนตึกเสร็จแล้วเขาก็ลืมของไงแล้วคนที่นั่งอยู่
โบยาบุรี
ชอบเราเลย
ตอนนี้ลืมของอ่ะแล้วเดินลงมาคนที่นั่งอยู่เกาหัวแล้วก็มองทหารคนที่เดินมาเปิดรถอ่ะแล้วพอเขาหยิบของเสร็จแล้วเขาเดินมาที่ยามคนนั้นถามว่าแล้วผู้หญิงชุดแดงที่มาด้วยอ่ะไปไหน ไม่มีนะผมไม่ได้เอาใครมานะมีผมเห็นเขาลงจากรถแล้วเขาก็อ้อมมาเสร็จแล้วเขาก็หยุดคิดแล้วก็ปล่อยให้ทหารคนนั้นอะงงต่อไปแล้วเขาก็สงสัยเขาก็มองไปที่รถ
ค่อยๆเล่า
ทหารเขาเห็นไงว่ามีผู้หญิงชุดแดงตามมาแล้วตอนนี้
ใครอะ
ผีไง
รู้ว่าเป็นผีเนี่ยเป็นใคร
แต่ไม่รู้เขาเห็นไงแต่คนนั้นน่ะไม่เห็น
แล้วถ้าแม่ไม่อยู่แล้วใครจะเล่าเรื่องอะ
เล่ามาอัดในโทรศัพท์
เดี๋ยวโทรหาให้แม่
วิดีโอคอล
ไอ้โบ
ดีกว่า
ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละก็เป็นปริศนาของทหารคนนั้นก็คือ
จะหามาถ้าแม่บอกว่าแล้วขออีกเรื่อง คือเล่าเผื่อวันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะ
โอ้โหเฮ้ย
มันไม่มีอะไรพีคถ้าโบหันไปฟังเรื่องแม่แล้วโบหันกลับมา
กูกินคณะหมดเลยอะ
โอ้โห
เก่งมาก
ก็สนุกสนานนะวันนี้ถึงหน้าปกมันจะไม่เลิศแต่ว่าโบว่า
ความอร่อยมันอยู่ในตัวมันไง
ใช่
ไม่แต่อาจจะเป็นเพราะไก่เป็นตัวเธอกับม้าเลยรู้สึกว่ามันไม่สวย
ไอ้ลุงน้อยพูดบ้าง
อร่อยเมนูนี้ก็ว่างั้นเนาะ
อะไร
ตกใจนะทุกทีจะเรียงกันแบบอันนี้มาเป็นตัวว่าบับลงมา
โอเคอ่ะ
อันนี้ก็สนุกสนานนะคะ วันนี้แต่พรุ่งนี้มาไม่อยู่นะ ก็จะมีโมอาสุธีสุธีกับลุงน้อยอยู่กัน3คนนะคะ
ระบบ
สุธีลุงน้อยโบโบด้วย
บอกเพื่อนๆให้ไปทำกันได้นะ
อ่ะใส่อะไรบ้างอ่ะใส่แค่น้ำปลาปะ
น้ำปลา น้ำตาลปี๊บซีอิ๊ว
แต่ความจริงอ่ะโบรู้สึกว่าใส่น้ำปลาได้เยอะๆเลยนะเพราะมันไม่ค่อยเค็ม
มันก็มาเค็มไปอีก
หรือไม่ก็ใส่แบบประมาณนี้แต่
ไม่เรามีน้ำจิ้มไงเรา
ต้มนานๆหน่อย
พอนี่ก็เปื่อยจะไม่ต้องเคี้ยวแล้ว
คือแม่แบบไม่เอาอะไรเลย โอเคก็วันนี้สนุกสนานเฮฮาเดี๋ยวไปถ่ายงานต่อ
เดี๋ยวไปถ่ายงานต่อนะคะ
อ่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครอยากให้แบบทำคลิปอะไรนะคะหรือว่าแบบมีเมนูอะไรเสนอมาลองเสนอมาได้ อะไรเป็นตัวอะไรเงี้ยหมูทั้งตัว
อุ้ยพอ
อ่ะสำหรับวันนี้อ่ะให้ลุงน้อยลาเดี๋ยวให้ลุงน้อยลา
ฝากช่องด้วยนะครับช่อง bowkanyarat นะครับมาน้อยโผบินด้วยเนาะแล้วก็น้ำปลาร้าคุณโบด้วยโคซี่อีกต่างหากครับ
เราทำกันหลายอย่างนะคะ ติดตามครอบครัวเราด้วยนะคะ แล้วขอบคุณนะคะที่ติดตามครอบครัวหม่าม้าบาสบิวโบลุงน้อยสุธี
ทุกคน
ทุกคน
ขอบคุณมากๆมีสุธีธนินด้วยพี่บุ๊กด้วยพี่บีบีบีด้วย ทุกคนในครอบครัวเราก็ขอขอบคุณจากอ้อมอกอ้อมใจเลยนะคะ ที่ติดตามครอบครัวเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราจะทำให้ดีที่สุด
พัฒนาไปเรื่อยๆ เราจะพยายาม
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ